คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาสปอยอย่างหนัก เหมาะสำหรับผู้เล่นที่จบแล้วเท่านั้น Micah Bell หนึ่งในตัวละครที่มีผู้เล่นเกลียดมากที่สุดคนหนึ่ง เมื่อเขาถูกกล่าวหาจึงยากที่เขาจะได้รับความเป็นธรรม ซึ่งจุดนี้นี่เองที่ทางผู้พัฒนาใช้เขียนบทสับขาหลอกผู้เล่นได้อย่างแยบยล
Finally putting that bastard Cornwall out of business for good!
Did you put Dutch up to this?
Me? I just follow orders, Morgan!
เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อเจ้าหน้าที่มิลตันจับ arthur ได้ แล้วบอกกับ arthur ว่าเขาได้จับไมก้าได้ตอนที่กลับจากทะเลคาริบเบียน แล้วเขาเป็นสายให้เราก็ตั้งแต่ตอนนั้น
Micah Bell. We picked him up when you boys came back from the Caribbean, and he's been a good boy ever since.
Have a little chat.
Black Lung, you're back. Hooray.
เมื่อ arthur ได้ยินอย่างนั้นได้ย้อนกลับไปที่แคมป์เพื่อบอกกับทุกคนว่าไมก้าเป็นสาย แต่ไมก้าปฏิเสธว่าคำพูดของเจ้าหน้าที่เป็นเรื่องโกหก แล้วถามกลับไปยัง arthur ว่า แล้วแกก็เชื่อมันเหรอไอ้ปอดดำ
You rats. All of you. Seems old Micah was pretty close with Milton.
What the hell are you talking about, cowpoke?
You talked.
That's a goddamn lie.
Dutch.
Dutch, think of the future.
Milton told me.
<laughs> And you believe him, Black Lung? You believe him? You're a vulture. Robbing Dutch after
มาถึงจุดนี้จะมีใครเชื่อเขาบ้างว่าไม่ได้เป็นสายให้กับพิงเคอร์ตัน ในเมื่อทุกคนมีความเกลียดเขาเป็นทุน ซึ่งมีแต่เขาเองที่ต้องช่วยตัวเอง ไมก้าไม่ยอมรับข้อกล่าวหาจนถึงที่สุด
You're a goddamn liar!
You rat.
I ain't no rat, Black. I ain't no rat, Black Lung.
You lie, Micah. You're the rat.
ซึ่งเป็นบททดสอบความเป็นธรรมในจิตใจของผู้เล่นที่ทางทีมผู้สร้างเกมได้ใส่เอาไว้ ดังนั้นเพื่อให้เรื่องนี้เป็นที่กระจ่างให้เกิดความเป็นธรรมกับไมก้า เราจึงจำเป็นต้องย้อนลำดับเหตุการณ์ไทม์ไลน์เพื่อสืบหาความจริง ตามที่เจ้าหน้าที่มินตันว่าจับไมก้าได้หลังจากกลับจากทะเลคาริบเบียน แล้วหลังจากกลับจากทะเล ไมก้าไปอยู่ที่ไหน เราจะพบเขาที่ละเข้ ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมา เขานอนหลับอยู่ ถ้าเขาเป็นสายจริง เขาก็ต้องคอยชี้เป้าบอกเจ้าหน้าที่ แทนที่เขาจะมานอนรอกระสุนปืน เขาหนีไปที่อื่นจะไม่ดีกว่าเหรอ ในเหตุการณ์นี้ คนที่มาเป็นคนสุดท้ายก็คือบิลวิลเลียมสัน เขาได้บอกกับทุกคนว่าเขาตามหาพวกเราโดยถามทุกคนที่เจอ และสุดท้ายก็เจอคนที่รู้ ซึ่งบิลใช้วิธีการตามหาเราโดยการถามคนไปทั่ว เป็นวิธีที่เสี่ยงมากที่จะทำให้เจ้าหน้าที่รู้ตัว
Well, here you is. Well, I asked everyone I could find, and eventually someone new said you fools were out here.
Shit! Give me a drink or something!
Get your own damn drink!
In our absence, Missus Adler here has been looking after things. Now sit down.
เมื่อเจ้าหน้าที่เปิดฉากระดมยิงปืนกล เราจะพบกับฉากบังคับมุมกล้อง ให้เราต้องตรงไปข้างหน้า ซึ่งผู้เล่นร้อยทั้งร้อยจะไม่มีใครหันกลับมา
Everyone get down!
Arthur, follow me!
แต่ด้วยความที่อยากรู้ว่าไมก้าไปอยู่ที่ไหนในจังหวะนี้ เราจึงต้องหันกลับไป แล้วก็ต้องพบกับเฉลยของเกม ซึ่งเป็นอะไรที่ชวนตะลึง นั่นก็คือเราจะเห็นไมก้ายืนอยู่หน้าสุด ในขณะที่พวกเราหาที่หลบกระสุน แต่เขากลับไปยืนอยู่หน้าสุด คอยหาจังหวะยิงสวนกับเจ้าหน้าที่ และจังหวะนี้ arthur กล่าวโทษบิลที่ตามหาพวกเรา โดยใช้วิธีถามคนไปทั่ว
After everyone you could find, did you, Bill?
ถ้าไมก้าเป็นสายจริง เขาก็ต้องรู้ตัวว่าเจ้าหน้าที่จะมา และเตรียมหาทางหลบ เขาจะมายืนอยู่หน้าสุดดวลกับปืนกลทำไม หลังจากเหตุการณ์สงบ เขาได้ฆ่าเจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บหนีไปไหนไม่ได้อีกหนึ่งคนด้วย
You okay, son?
Sure.
We ain't been back for more than a few days.
What, what do we do, Dutch?
Clearly we need to leave.
หลังจากวันนั้น
What?
ไมก้าได้ไปหาคนมาเสริมทีม ซึ่งก็คือคลิฟกับโจ ซึ่งทั้งสองคนนี้เป็นโจรไม่ใช่เจ้าหน้าที่ทางการ
Don't be sure your plan's gonna work out.
สองคน นี้ไมก้าชวนเขามาร่วมปล้นรถไฟ เป็นการเสริมกำลังให้กับทางแก๊ง ไม่ใช่เสริมกำลังให้กับเจ้าหน้าที่เลย
Just what you doing here?
Micah brought us in for the train job. Name's Cleet, by the way.
He did, did he? Okay. Well, I'll be watching you, Cleet. Who are you?
Name's Joe. I'm with Micah.
With Micah? Well, more fool you. Okay. Guess I'll see you later then.
มาถึงภารกิจปล้นรถไฟ เราได้พากันแห่เข้ามาในเมือง ซึ่งเป็นจุดที่เสียเปรียบเจ้าหน้าที่และอันตรายเป็นอย่างมาก ถ้าไมก้าเป็นสายจริง ฉากนี้ก็ไม่น่ารอด เพราะคราวที่แล้วเราก็เกือบไม่รอดเหมือนกัน
Cleet, Sadie, you board halfway along. John, you and Arthur are gonna board at the back. Rest of you, follow Mike and I, and join once they stop the train.
Here she comes.
ที่รถไฟไม่หยุดในเมือง เพราะขบวนนี้เป็นรถไฟทหาร ไม่ใช่รถไฟของพลเรือน รถไฟขบวนนี้ได้ขนเสบียง ค่าจ้างทหาร ค่าใช้จ่ายในการไปทำสะพานรถไฟ แล้วมาถึงเหตุการณ์สำคัญ ฉากที่ไปฆ่าคอนวอล งานนี้คนรู้แผนการมีเพียงดัตกับไมก้า arthur เพิ่งมารู้ทีหลังตอนที่เขามาถึง ที่ดัตจำเป็นต้องฆ่าคอนวอล เพราะว่าเขาเป็นหัวหน้าและเป็นคนออกทุนให้พิงเกอร์ตัน หน่วยงานที่ตามไล่ล่าเราอย่างไม่หยุดหย่อน งานนี้ถ้าแผนการล่วงรู้ไปถึงเจ้าหน้าที่ ก็ต้องโทษไมก้าเพียงคนเดียว จะเป็นใครไปไม่ได้ และถ้างานนี้ไมก้าเป็นสายจริง เขาก็ต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่รู้ เจ้าหน้าที่ไม่มีทางปล่อยให้ดัตมาฆ่าคอนวอลหัวหน้าของพวกเขาได้
We want out, and Cornwall wants us to stop robbing him, and we all know his money is what's keeping the Pinkertons on our tail. He's America, Arthur, and I want out, and he, he won't let us go.
This ain't making a lot of sense, Dutch.
Mister Milton, we are not friends.
งานนี้เจ้าหน้าที่มินตันพิงเกอร์ตัน
I have spent considerable fortune with your agency
ได้พูดโกหกคอนวอ ล
and still
ผู้ซึ่งเป็นหัวหน้าของพวก
nothing.
เขาเอง
This Van der Linde robs me
ว่าเขา กำลังใกล้ได้ตัวดัต
and laughs at me.
แล้ว
I asked for the best. I paid for the best.
We are very close, Mister Cornwall. I know you've heard this before. We are very close, Mister Cornwall. I know you've heard this before.
Sorry, no, I haven't heard it before.
ซึ่งดัตก็นั่งอยู่ตรง นั้นและกำลัง
And get that army man
จะฆ่าหัวหน้าของพวกเขา
portage charge.
เจ้าหน้าที่
Yes, sir.
We are doing all we can within the confines of the law.
ก็ยังไม่รู้ตัว คอนวอลเองก็ยังไม่รู้ตัวว่าชะตาของ เขาใกล้จะ
Well, I think we both know what you can do with your law.
ขาดแล้ว
Find me Dutch van der Linde. Bring him here and leave the laws to them as need them. Good day, sir.
Come along, Mister Ross. We have work to do.
และถ้าไมก้าเป็นสาย
Mister Cornwall, listen up,
จริงเขาก็ต้องเป็นคน ยับยั้งแผนการของดัตแต่กลายเป็น
What's all this about strikes?
ว่าคนที่คอย
I bought into this mine
ขัดและไม่เห็นด้วยกับแผนการกลับ
because of mismanagement, and I intend to make
เป็น arthur ซะ งั้น
Well, Cornwall's why we're here. Shall we, Dutch?
Yeah, it's time to go. Let's head to the river.
Oh, leave Cornwall alone. He ain't... We need money, but revenge? Now?
Of course it's for money.
Come on, Arthur.
This better not be no stupid revenge mission, Dutch. It ain't worth it.
Don't be ridiculous.
Oh, Arthur, it's just a simple social call. <laughs> Good. I prefer it this way.
You've lost your mind! Noise, Arthur! Noise!
Oh, shit! Pinkertons!
What the hell have you done, Dutch?
ฉากที่เจ้าหน้าที่มาถล่มแคมป์ถึงที่ถ้ำ ไมก้าทำอะไรอยู่ ตรวจสอบย้อนดูพบว่าเขากำลังเก็บของหนี ไม่ได้อำนวยความสะดวกหรือชี้เป้าให้กับเจ้า หน้าที่แต่อย่าง
Get them bags packed up quick, Miss Grimshaw.
ใด
Come on, all of you.
Well, we're doing our best.
Hurry. We ain't got long. Hurry.
ทำไมจังหวะที่ arthur บอกกับทุกคนว่าไมก้าเป็นสาย
I just
ทำไมดัตเขาถึงไม่เชื่อ arthur นั่นเพราะว่าดัตเขารู้อยู่แก่ใจว่าไมก้าไม่ได้เป็นสาย หลังจากกลับจากเกาะ ทุกแผนการสั่งผ่านไมก้าเพียงคนเดียว หากมีแผนไหนพัง นั่นก็เป็นเพราะไมก้า แต่แล้วทุกแผนก็สำเร็จลุล่วงไปตามที่ดัต วางไว้
Seems old Micah was pretty close to
โดยเฉพาะแผนฆ่าคอนวอร์
Not Molly, Dutch. It's him. Him! Kill him! Not Molly. Not Miss Grimshaw. Not even Colm. It's him.
แล้วทำไมดัตไม่บอกแผนการให้กับ arthur หรือจอห์นทราบ แม้ว่าพวกเขาทั้งสองจะพยายามถามแล้วก็ตาม นั่นก็เพราะว่าเขาไม่ต้องการให้แผนรั่ว
Wasn't Fouchard one of the fellers Bronte pointed out to us?
แต่ถ้าแผน ยังรั่วอีก ก็ให้ไมก้ารับผิดชอบไปคนเดียว และอีกอย่าง คือ
Party in Saint Denis?
จอห์นกับ arthur ชอบขัด
You're right.
ไม่ค่อยเห็นด้วยกับแผนของดัต
I knew I'd heard that name.
และที่เขาไม่อยากให้แผนรั่ว นั่นก็เพราะ
So did you deal with those workers for Hercule?
ดัตเขามองว่า คนที่เป็น สายก็คือ
Not yet.
อาบิเกล
I will. But you don't think he's just using us?
เรื่องนี้เขาได้ พูดกับ arthur ตอนที่ ไปเกาะกัวมา
Almost certainly, but we don't have a lot of choice.
ดัตเขาสงสัย ว่าทำไมเจ้าหน้าที่ฆ่าโฮเซ่
He's the best chance we have right now of getting out of this place.
และเลนนี่ อย่างเลือดเย็น โดยไม่ลังเล แต่กับจอห์นทำไมถึงจับ
Won't be long before someone figures out who we are
เป็น แล้วอาบิเก ล ที่ ไปพร้อมกับโฮ เซ่
and sends word to the U S
ทำไมหลบหนีไปได้
So what happened with John and that bank?
He survived. Unlike dear Hosea and Lenny, the only one they took alive. Why is that, you think?
I don't know. I was already on the roof. I didn't see it.
And Abigail, I presume she was able to slip away in time.
What are you talking about?
You know, when I look back at all the chaos of the past few weeks, the apparent superficial chaos, I begin to wonder, maybe, for somebody, this is all going exactly to plan.
I still ain't sure what you're saying, Dutch.
และเมื่อลองมองย้อนเหตุการณ์กลับไปพบว่าแผนปล้นธนาคารที่เซนต์เดนิสเป็นแผนของโฮเซ่ไม่ใช่แผนของดัต โฮเซ่เขาได้เริ่มวางแผนปล้นธนาคารตั้งแต่งานเลี้ยงที่บ้านของบอนเต้
What did you find out?
There's plenty of money moves through here, of course, and I, I think I found out how we can grab some of it. A big bank. Real one, I mean. But not yet.
A city bank?
Maybe.
แผนนั้นเป็นแผนการของโฮเซ่ที่ร่วมมือกับอาบิเกล ทิลลี่ แคเรน
Gentlemen?
Look, the bank. Karen, Tilly, Abigail, I sent them all. They all say the same thing. There's no more than one armed guard.
ซึ่งงานนี้ดัตไม่เห็นด้วย เพราะว่าเขามีความกังวล
We do it at night, there's
เนื่องจาก เขาไม่ได้มีส่วนร่วมในการวางแผน
getting into the bank.
แต่ก็ต้องทำตามที่พี่โฮเซ่กับน้อง
Do that side of
arthur ต้องการ
it. It's off far easier.
I know. I'm, I'm just making sure.
Every plan is a good plan if we execute it properly. Every problem we had was because we did not execute properly.
ส่วนงานนี้ไมก้าก็ไม่ได้เห็น
John, you lost all your heart.
ด้วยและเขาไม่ได้
I'm just trying to stay real about all this.
วางแผนด้วย โดยเขาบอกว่าทำไมเราไม่กลับไป
Real.
เอาเงินที่แบล็กวอ
Oh, how I
เตอร์ซึ่งนั่นหมายความว่าเงินก็มีรอเราอยู่แล้ว
detest that word. So devoid of imagination.
ไม่เห็นต้องมาออกแรงปล้นเสี่ยงตาย ถ้าเขาเป็นสายจริง
Soon as we get a passage organized,
งานนี้เขาไม่จำเป็นต้อง เสนอความคิดขัดแย้งเลย
go down to Argentina
เพราะทุกอย่างกำลังเข้าล็อก
and another around the Cape.
What about the money in Blackwater? We're just gonna leave that behind?
Forget that. It's gone. You all talk like it's the only goddamn money in the world. Yes, perhaps.
ตลอดช่วง Chapter สี่ ไมก้าไม่ได้มีส่วนร่วมกับ
Now,
งานเลยนั้น
Valley bus station.
นั่นก็เพราะว่าดัตไม่เรียกใช้งานเขา เลย
I went down there.
และ arthur
I took a look at it.
ไม่อยากให้ไมก้าร่วมงานกับเขาด้วย
I think we
โดยเขาเป็นคนบอกกับดัตเอง
I ain't never robbed in a city before.
can. Well, you leave the planning to me. You'll ride with me.
Always. Is it just you and me?
No, we'll need one more, I reckon.
I say Lenny.
Not Micah.
Well, that depends if you want a massacre or a payday.
No, I wish that there was something I could do to make the two of you get along better.
Well, that's easy. Make 'em change.
Very funny.
หลังจากแก๊งแตก พวกเราพากันแยกย้าย ก็ยังไม่มีทีท่าว่าไมก้าจะจับดัตส่งทางการ หรือทรยศดัตเลย กลับกันไมก้ากับดัตได้ร่วมกันสร้างแก๊งขึ้นมาใหม่ จัดหาคนเข้ามาเสริมทีม สร้างกองกำลังให้แข็งแกร่ง ซึ่งทำให้ยากที่เจ้าหน้าที่จะจัดการได้ ทุกอย่างที่เขาทำมีแต่ประโยชน์กับดัต ไม่มีอะไรเลยที่คอยช่วยเหลือ หรือเป็นประโยชน์กับเจ้าหน้าที่
Micah, you over there?
ไล่ย้อนดูเหตุการณ์แต่ละอย่างที่เขาทำตั้งแต่กลับจากทะเล ไมก้าเขาสู้กับเจ้าหน้าที่ที่ลักเข้ เขาเสริมกำลังให้แก๊งโดยการพาคลีตกับโจมาร่วมทีม มีส่วนในการปล้นรถไฟ มีส่วนในการปล้นระเบิดมาระเบิดสะพาน มีส่วนในภารกิจฆ่าคอนวอร์หัวหน้าของพิงเคอร์ตัน ในขณะที่ทุกคนพากันออกจากแก๊ง แต่เขากลับอยู่กับแก๊งจนวาระสุดท้ายของชีวิต
You shot me.
เมื่อคำพูดของเจ้าหน้าที่ ไม่ตรงกับความเป็น
Sweated her a couple of times, never talked a word, had to let her go.
จริงจึงสรุปได้ว่าไมก้าไม่ใช่สายของพิงเคอ ร์ตัน เพราะ
Micah Bell.
ฉะนั้นสิ่งที่เจ้าหน้าที่มินิ
We picked him up when you boys came back from the Caribbean.
ตันพูดนั้นจึงเป็นเรื่องโกหกตามที่ไมก้าได้ว่าไว้
He's been a good boy ever since.
He's lying. He's lying! I ain't no rat, Black Lung. I ain't no rat, Black Lung.
You shot me.
แล้วทำไมดัตเขาถึงได้เลือกยิงไมก้าเรื่องนี้
Meet up, gather the family,
ดัตเขาพูดไว้แล้วตอนที่นั่งเรือกลับจากเกาะกัวมาว่าเขายอมฆ่าคนหากต้องทำเพื่อครอบครัว พวกนายอยากจะว่ายังไงฉันก็เชิญตามสบาย
Listen, I will kill for my family. Any of you want to judge me for that? That's fine, but that is who I am. Anyone disagree? Anyone?
ดัตเขายอมฆ่าคนเพื่อครอบครัว นั่นหมายความว่า ดัตเขาไม่ได้มองหรือคิดว่าไมก้าเป็นคนในครอบครัวของเขานั่นเอง
Thank you. I... I...
จากประวัติจอห์นเข้าแก๊งได้เพราะว่าดัตช่วยให้เขารอดตายจากการถูกชาวบ้านรุมประชาทัณฑ์เพราะไปขโมยของมาเมื่อตอนอายุ สิบแปด จอห์นเข้าแก๊งตั้งแต่เป็นวัยรุ่น ดัตสอนเขาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอ่านเขียนหรือยิงปืน ขี่ม้า ส่วนไมก้าเพิ่งเข้าแก๊งได้สามเดือน
How long have you been with these boys? Why ain't you run off?
Me? Oh, twenty years, something like that. Since I was a boy.
Twenty years?
Yeah. He taught me to read. John, too. Taught me a few other things, him and Hosea.
Huh. I'm sure.
Dutch saved me. Saved most of us.
ดัตเรียกจอห์นกับ arthur ว่าลูก ส่วนไมก้า ดัตไม่เคยเรียกเขาแบบนั้น
You have turned into my son. Hello, son.
นอกจากจะไม่พบว่าไมก้าเป็นสายให้กับทางการแล้ว ไมก้าเขายังอยู่ข้าง arthur เขาอยากเป็นพี่น้องกับ arthur
What you want, Micah?
Nothing. Just saying thank you, brother. I can call you brother, can't I?
I think I like you even less when you're friendly. What you want, Micah?
Hmm. Well, I... I want a friend, Arthur. Right, listen. I'm sorry, but we're family now. Arthur, you and me. Sons of Dutch makes us brothers. Sometimes brothers make mistakes. <clears throat> Bye now. Yeah.
จากเรื่องการไล่ลำดับเหตุการณ์ไทม์ไลน์เพื่อให้ความเป็นธรรมกับ Micah Bell นั้นทำให้พบว่า Red Dead Redemption ภาค สอง นี้มีเรื่องราว สอง ด้าน ไม่ได้เล่าทีละฝั่งแบบเกม The Last of Us ภาค สอง แต่ใช้การเล่าไปพร้อมกันเลยทั้งสองฝั่ง โดยให้ผู้เล่นใช้หลักฐานในการตัดสิน โดยใส่ระบบการเล่นแบบนักสืบเหมือนกับเกม แอล เอ Noire ของค่ายเดียวกัน เพียงแต่ว่า Red Dead นั้นไม่ได้มีสมุดบันทึกหลักฐานช่วยในการสืบคดีแบบ แอล เอ Noire ซึ่งทางผู้เล่นต้องใช้วิธีไหนก็ได้บันทึกหลักฐานกันเอาเองตามสะดวก ไม่ว่าจะเป็นการแคปภาพหรือบันทึกวิดีโอ ในการสืบสวนหาความจริง ซึ่งเป็นระบบการเล่นนักสืบที่แปลกใหม่ ไม่มีเกมไหนเหมือนที่ทางผู้พัฒนาเกมใส่เอาไว้ ซึ่งไม่ได้มีแค่คดีของไมก้าเพียงคดีเดียว และยังมีคดีอีกมากมายภายในเกม ที่รอผู้เล่นสืบสวนหาความจริงให้กระจ่าง
Arthur, follow me.